นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทตะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทตะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทตะเวสสะพุทธะเวสสะพุทธะเวสสะพุทธะอิติปิโตภะคะวายะมะราชาโนเทวเวตวันโนมรณังตุขังอะระหังตุขโตนะโมพุทธายะ เาวตวันโนจะตุมมหาลาธิกายักขะปันตาพัทภูริโตเวตะพุทธะพุทธังอลาหังพุทโธณโมพุทธายะเวตะพุทธะเวตะพุทธะอิติปิโตพระกวายะมะราชาโนเาวตุวนโนมะระนางตุขังอลาหังตุกตโตนะโมพุทธายะเาวตุวนโนจะตุมมหาลาธิกายขะปันตาพัทภูริโตเวตะพุทธะพุทธังอลหังพุทโ เวตุวโนนะโมพุทธายะเวตตพุทธเวตตพุทธะอิติปิโตพระกะวยะมะลาชาโนเวตุวโนมาลนังตุขังอรหังตุกโตนะโมพุทธายะเวตุวโนจะตุมหาลาธิกายักขะพันตาพัทภูริโตเวตตพุทธพุทธังอรหังพุทโณนะโมพุทธายะเวตตพุทธ อิติปิโตภะคะวายะมะลาชาโนท้าเวตุวันโนมะระนังตุขังอะระหังสุขโต,โตนะโมพุทธายะาท้าเวตุวันโนจะตุมมหาลาธิกายะขะพันตาพัทภูริโตเวสะพุทธะพุทธังอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะและขอดีตีขึ้นปีใหม่อพอต่อสพันห้า 6บป่านี้เป็นปีไทยเดือนห้าก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายยงมีความสุขมีความเจริญทำกิจ,จาก,การงานขอให้เจริญรุ่งเรืองแล้วท่านสิบบูชาท้าเวทขอขอให้เน้นไปถึงเรื่องการงานการเงินการทองนาทีการงานทุกๆอย่างทุกทุกประการแล้วก็ท้าเวทสุวันจะอายพอรกันเอง ให้มีความถุกความเจริญตลอดไป